อุ้ย เอาเนี่ยเนี่ยได้นี่มา
ไปเลยลงอ่ะเฮ้ย
หนึ่งสองสามทำให้มันใหญ่หน่อยดิ
เฮ้ย
เอาเอาเอาลืมร้อยใส่ roller ลอกเลย
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบเหมือนจิ๊กเลย
แต่ต้องแต่ต้องเปิดเบรกอ่อนๆเนาะ
เปิดเบรกออกไม่ไม่ต้องออกมา
คือให้แบบเจอไปดังกิ๊กอ่ะกิ๊ก แม่นด้วยนะ กิ๊ก
อ๋อเรากำลังจะมาตกหมึกกัน
ไอ้นี่มันรีบพี่ เน้นๆไม่ต้องรีบเน้นๆเน้นๆไม่ต้องรีบ
เออแล้วต้องวัดไหมอ่ะถ้าหมึกถ้ารู้ว่าหมึกมันกินอ่ะ
เบรกมันเซ็ตอยู่แล้วไม่ต้องวัด ทำใหม่ เอาไปเครื่อง ไม่หัก
แล้วหย่อนไปเนี่ยต้องให้มันถึงพื้นดังกึกวะ
อย่าให้ละพื้นนะ
เหรอ
เหงาอีก
นี่ฮะจัดไป
ชอบให้มันสบายโอ้โหไม่เมื่อยอ่ะจิกแม่งทรมานที่หาย
ก็ อ๋อเนี่ยเหรอ
กอคอพี่กอ
เบรกหนักไปเปล่าเบรกไหลออกป่ะ
ไม่รู้
มันสู้วะ
ไม่สู้อ่ะมัน
อ่าพี่พี่กอให้กอ
เหมือนถุงขยะเลย
เอาพี่กอ
อ๋อเนี่ยนะ
เนี่ยของผมอย่างเงี้ยเนี่ยเห็นว่ามัน
เอาเนี่ยเนี่ยได้นี่มา
ไปเลยเอาเอาเอา
เยโด
เออได้แล้ว
เยโดไอตัวแรกนะครับโอ้ยโอ้โดนกันหมดครับ
เฮ้ยเฮ้ย
เอาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
แล้วแล้วไงต่อเนี่ย
ไงเนี่ย
ก็ปลดใส่ถังนี่
ฮะ ก็ปลด
โยนใส่ถังเลยเหรอ
คอก่อนสับคอก่อน
เอาแทงแทงคอเดี๋ยวเดี๋ยว
ว้าย
เต็มหน้า
สัสโอ้ได้มาเหมือนครับหมึก double เลยเยโด มา
มาอีกตัว
เอามาอีกตัวครับมาอีกตัว
อันนี้ปุ๊บเราก็ปล่อยมันลงใช่ป่ะ
ทำไงมั่งผมทำไม่เป็น
เอาลูกเอาเอาลูกให้เอาลูกให้
ครั้งแรกเลยเนี่ย
หนึ่งลูก ปึ๊บ
เฮ้ยพี่ตกรถเหรอ พี่นัทตกรถเหรอพี่
อ้าวพี่นัทไม่มาเขา
พี่ตกรถเหรอ
ชิดเด้อ
เยโดโอ้ยประสบความสำเร็จ
สับความสด
พี่พูดถึง
นี่ครับนี่คือการเอกคือจิเมะหมึก รักษาความสด
แล้วทีนี้มันก็จะหวาน
ไม่ต้องสับเป็นเมื่อยไม่ต้องสับหัวปิ้น
คันจิกเลยเนี่ย
เข้าใจยังเวลาโดนมันไม่รู้เรื่องใช่ไหม
ไม่รู้
อ่าแล้ว
เหมือนติดขยะมา
อ่ากอแบบอย่างนั้นนะ
ต้องเสียตังค์แล้วแหละต้องเสียตังค์แล้ว
ถ้าแบบอย่างเมื่อกี้เห็นว่ามันสู้ตึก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 เราเออต้องเล่นกับมันอ่ะสนุกกว่าปะ
เออ ใช่
อ่าโอเคไปสายขึ้นขึ้นฝั่ง
ไปไปซื้อคันต่อซื้อคันหน่อยแต่ หกสิบปีได้ว่าเนี่ย
อ่าเนี่ย
อ่า
อ้าวพี่นัทมาแล้วครับ
เก่งกว่าป่ะ เอ๊ะ
ค่อยๆเล่นเล่นกับมันหน่อย
โหแต่ action โคตรทุเรศเลยอะ
อ้าว
action กันอะ
เฮ้ยพูดอย่างนั้นวะโอ้เสียของที่หายเลยโอ้นี่คันระดับไหนร้อง action ทุเรศ
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวไปหมายนู้นก่อน
เดี๋ยวผมเจอแบบมือกดๆแบบวิ่งปี๊ด
ยาโดโอ้พี่นัท
พี่เจ๊ขอห้านิ้วครับขอห้านิ้วครับ
พี่นัทเอาเด็กมา
เฮ้ยโดนทั้งลำครับ
พอลากเละหมด
หัวใจเนี้ยอร่อยผมแล้วก็ไปอะครับ
พ่อครับ
มันไม่อยู่อ่ะหมึกพักเนี้ย เหมือนไฟฝั่งวันก่อน
ผมไปกวนพ่อก่อนดีกว่า
เฮ้ย มาแล้วครับน้องๆ
นี่ไงไปจับนู่นไง
เออ ง่ายปะ
ไม่หลุด
<laughs>
หลุดเราจับเขา
อุ้ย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 
เดี๋ยวหลุดใจเย็นใจ
อุ้ย อาจารย์จริง
<laughs> อุ้ยเหี้ย
ลงน้ำก่อนใหญ่มันขึ้นมาอย่างนั้นเออ
ใจเย็น
ยกขึ้นมาเลย
ยกเลยยกเลย
อุ้ย
ยกเทน้ำยกเทน้ำยก
เทน้ำเทน้ำเทน้ำคืออะไร
ตัวไงตัว
บีบน้ำออก
อ๋อจับตัวเหรอ
เออบีบน้ำออกบีบน้ำออก
อ่า เห็นป่ะอ่าเนี่ย
อย่าอย่าจุ่มออกนะเดี๋ยวเดี๋ยวโดนขาดโดนขาดเดี๋ยวโดนขาด
เดี๋ยวหลุดเดี๋ยวหลุด
จับตัวเหรอ
เออจับตัวบีบน้ำออก
เออจับมา
อ๋อเงี้ยนะ
เออคว่ำคว่ำไปคว่ำไปเออ
เออ
อ่านั่นแหละมันจะได้ไม่พ่นแล้วไง
อ๋อ
กดเลย
เต็มคอแล้ว
อ๋อ เยโดเฮ้ยเอาเรื่องว่ะ
มันมันมัน
ต้องมา
เข้าได้อยู่
นี่ขนาดคันไม่รู้นะคิดดูดิ
อืมเป็นฝูงครับ
อืม
น้ำกระจาย
เอาเราช็อกก็เข้าไปแล้ว
โอ้ยเหี้ยกางเกงกู
น้ำแตกกระจายครับเต็มเรือ อ้าว
โดนอะไรอ่ะอัดอยู่ว่าอัดอยู่ด้วยโดนอะไรอ่ะโดนอะไร เนี่ยเนี่ยดูแล้วดูแล้วเนี่ยเตรียมพ่นหมึกแล้วพี่ปล่อย
พ่นไปเยอะแล้วนะ
อ่าเดี๋ยวพ่นอยู่พี่ตัวมันดำ
ยกไปทางพี่ยกไปทาง
โคตรเกรียน
ยกแล้วรีบหันคอเลยพี่ พี่หันปากไปทางนี้
โอ้พี่นัทขากล้องอ่ะ อุ้ย
แม่งซ้ำ
มาครับมาครับ
ซ้ำมันซ้ำ
โอ้ยสามคัน
ไอ้เหี้ยมาหลุดเอาตรงข้างบนนี้
พี่หย่อนไป
ไม่ได้หย่อนเลยนะหมุนมาเรื่อยๆเนี่ย แล้วมันพ่นฟืดแล้วมันก็หลุดไป
ไม่ต้องทำไมต้องใช้ตัวใหญ่
นี่ครับมาแล้ว หมึกสวยๆ
ตัวตัวเล็กเดียว
หน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ
อืมสุดยอดฮะ
ขอขอขอด้วยขอด้วย อย่าเพิ่งมาแถวนี้ดิ มันตกจากมา ดูปิดแผงมาใช่ไหม
มันดูดออกวะ
ดูสิอันนี้จะปะการังหรือหมึก
หมดแล้วลึกแล้ว
นะ
มันสู้ปะล่ะ มันสู้ปะ อ่ะ
ไม่รู้
อ่ะ หมึกแหละ
มาดูกันครับ ว่าจะเป็นกระปารังหรือหมึก อุ้ยอุ้ย
หมึก หมึกตัวเบ้อเริ่มเลย อ๋อ
บาสายบาสายปะการังนี่ว่ะ บาปะการัง
<laughs> หลายรอบแล้วเนี่ย